สวัสดีครับ ผมภัทรชัย ทวีวงศ์ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการแผนกวิจัย Colliers ประเทศไทย แม้ว่าหลายฝ่ายจะมองว่าภาพรวมตลาดอสังหาริมทรัพย์ในประเทศไทยในช่วงที่ผ่านมาจะอยู่ในภาวะชะลอตัว เนื่องจากปัจจัยต่างๆที่เข้ามากระทบตลาด แต่เราพบว่าการลงทุนในธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ในประเทศไทยยังคงได้รับความสนใจจากผู้พัฒนาชาวไทยและต่างประเทศอย่างต่อเนื่อง สำหรับเทรนด์การพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ในประเทศไทย มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วในช่วงหลายปีที่ผ่านมา งานวิจัยจึงเป็นสิ่งสำคัญและเข้ามามีบทบาทอย่างมากในปัจจุบัน งานวิจัยจะเป็นตัวบ่งชี้และยืนยันข้อมูลที่ถูกต้องก่อนการตัดสินใจดำเนินธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ สำหรับบริการหลักของเราในปัจจุบัน เรามีการจัดทำรายงานภาพรวมตลาดในทุก sector รายไตรมาสและรายครึ่งปี ซึ่งประกอบด้วย ภาพรวมตลาดคอนโดมิเนียม พื้นที่สำนักงาน พื้นที่ค้าปลีก พื้นที่อุตสาหกรรม ซึ่งผู้ที่สนใจสามารถเข้าถึงรายงานเหล่านี้ผ่านช่องทางเว็บไซต์ของ Colliers หรือสามารถติดต่อเราได้โดยตรง เราจัดเก็บฐานข้อมูลอสังหาริมทรัพย์ในรูปแบบต่างๆ อย่างต่อเนื่อง เรามีข้อมูลในทุก sector สะสมมากกว่า 10 ปีในช่วงที่ผ่านมา เราจัดทำรายงานสนับสนุนผู้พัฒนาทั้งในประเทศและต่างประเทศ รวมถึงกองทุนต่างๆ เพื่อประกอบการตัดสินใจก่อนการพัฒนาโครงการ เราให้ข้อมูลเกี่ยวกับวิจัยตลาดอสังหาริมทรัพย์กับสื่อมวลชนแขนงต่างๆ เพื่อให้ประชาชนรับทราบข้อมูลข่าวสารที่ถูกต้องก่อนการตัดสินใจซื้ออสังหาริมทรัพย์ในแต่ละครั้งครับ สำหรับในปี 2565 ในยุคแห่งการแข่งขันด้วยข้อมูล เราพร้อมจะยืนเคียงข้างและเติบโตไปพร้อมกับผู้พัฒนาทุกราย เพื่อให้เม็ดเงินการลงทุนของท่านเกิดประโยชน์และคุ้มค่ามากที่สุดครับ เราจะเป็นส่วนหนึ่งที่จะคอยสนับสนุนข้อมูลที่ถูกต้องและแม่นยำ เพื่อประกอบการตัดสินใจทุกการลงทุนของท่าน ขอให้ลูกค้าทุกท่านมั่นใจว่า Colliers จะสามารถเร่งความสำเร็จให้กับธุรกิจของคุณ